ครับสวัสดีครับผมหมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกอุบลนะครับวันนี้ก็จะพามาดูเคสที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่ปวดสะบักปวดหน้าอกนะครับเนื่องจาก ใช้งานหนักนะครับมีการเล่นเวทยกของต่างๆนะครับพี่แกก็ลุยงานพอสมควรนะครับ ขั้นตอนก็จะใช้แก้วบำบัดนะครับใช้แก้วดูดสุญญากาศอบโคมไฟร้อนเป่าโคมไฟร้อนนะครับให้ยืดให้เหยียดนะครับ ก็จะค่อยๆคลายครับเป่าไอร้อนกล้ามเนื้อพี่แกตึงพอสมควรตึงเยอะนะครับเพราะใช้งานเยอะ
เบาเลยอะ
ยังไง
เบาเลยอันนี้
เบาขึ้นเลย
เบาเลยอันนี้
นะกี่เปอร์เซ็นต์นะ
อันนี้ให้ไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับพี่แกก็ยังมีอาการขัดขัดอีกนิดนึงครับเหลืออยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ทำการกดจุดนวดกดจุดแก้อาการเสริมต่อให้นะครับในจุดที่เป็นเกี่ยวกับอาการปวดสะบักด้านนอกนะครับก็คือสะบักด้านนอกนะครับเอ็นเข้าเกี้ยงเอ็นเข้าเปี้ยงพวกไหล่ติดแบบนี้นะครับเส้นอันนี้กดไปได้เลยครับใช้นิ้วใช้ศอกยืดเหยียดยืดยืดยืดเหยียดนวดนะครับ คลึงๆไปนะครับกล้ามเนื้อมันจะคลายตัวนะครับพอคลายตัวเสร็จก็จะเบานะครับ นี่ครับยืดยืดยืดสามารถทำได้เลยนะครับนี่ดูตามคลิปก็สามารถไปรักษา กดจุด ทำกันได้นะครับทำให้พ่อให้แม่ญาติพี่น้องกดบีบนวดค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ก็เป็นวิทยาทานนะครับเป็นให้ความรู้ไปในตัว นะครับสามารถไปทำได้นะครับเนี่ยพี่แกก็เบาขึ้นยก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 ครับเช็ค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 นะครับเช็คแล้วกดอีกครับกดเสริมครับกดล่องไหปลาร้าหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา นะครับเพื่อให้เส้นมันคลาย ครับดูสังเกตดูหน้าพี่แกก็จะฟินพอสมควรนะครับจุดนี้มันจะเจ็บพอสมควรนะครับ หยีตาเลยนะครับคนนี้ก็จุดสำคัญเหมือนกันครับจุดตรงพื้นฐานบ่านะครับเส้นโค้งคอนะครับนี่ กดแล้วก้มบิดซ้ายบิดขวามันจะตึงมากครับโอ้แต่พอทำเสร็จจะเบานะครับแล้วเราก็มาสอนท่าการบริหาร ให้พี่เขายืดบ่อยๆนะครับท่าการบริหารสอนการบริหารร่วมด้วยนะครับ โอเคมันจะได้รักษาแบบยั่งยืนนะครับทำบ่อยๆการบริหารสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับตัวอะไรเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะ อ่า
ได้ร่างใหม่มีโอกาสก็มาพี่เดือนละครั้ง
ครับผม
สองเดือนครั้งแล้วแต่การดูแลถ้าเราใช้งานหนักมันก็มาทีถ้าใช้ดูแลดีมันก็นานๆมาที
ไม่ติดครับ
นะ
ดีครับดีครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเลยครับร้อย
โอเคไหมล่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์